ทุกคนค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเซลมาจะพามาชมเจ้า Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า S นะคะ คันนี้นะต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นรุ่นที่วัยรุ่นนิยมมากๆนะคะ นี่เลยเจ้าเทาแลมโบนะคะ ที่ลูกค้าเรียกกันติดปากนะคะ ก็จะเป็นคันนี้นะ เจ้าคันนี้นะคะเป็นรุ่น Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า S นะคะ เกียร์ธรรมดาตัวใหม่ สองพันยี่สิบสี่ เลยนะคะ คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นแปดพัน บาทค่ะ แต่งหล่อมาก อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูจากด้านหน้ากันเลยนะคะ สำหรับคันนี้เนี่ยกระจังหน้าจะเป็นสีดำสลับกับสีเทาแบบนี้เลยนะคะ ด้านล่างก็จะเป็น คล้ายๆกับรวงผึ้งทีๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้กระจังหน้าใหม่ อ่า ล้อเดิมค่ะ โรงงานเขาจะเป็นล้อกระทะนะคะ เป็นล้อแบบนี้เลย สำหรับใครที่เน้นใช้งานนะลูกค้า คือล้อนี้ก็คือแบบใช้งานได้ดีนะคะ แต่ถ้าสำหรับสายซิ่งสายแต่งนะคะ เดี๋ยวเรามีแม็กให้เลือกด้วยนะ เดี๋ยวจะพาไปชมแม็กกันด้วยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปชมภายในกันค่ะ โอเค อ่ะเดี๋ยวให้กล้องเข้ามาเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะ ราคาเบาๆ แต่ว่าฟังก์ชันไม่เบาแน่นอนนะ เพราะว่า อีซูซุ เขาจัดฟังก์ชันมาให้แบบเต็มมากๆนะ มีหน้าจอขนาด แปด นิ้วนะคะ รองรับ Wireless Apple CarPlay และ Wireless Android Auto นะคะ เป็นเป็นเกียร์ธรรมดาเดินหน้า หก สปีดนะคะ แล้วก็มา พร้อมกับนะคะ ปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ที่ติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะคะ ภายในกว้างนะคะ เป็นภายในสีดำนะคะ เดี๋ยวดูตอนที่สอง อันนี้คือกว้างนั่งสบายมาก นี่นะคะ เดี๋ยวนั่งโชว์ไปเลยหนึ่งกลุ่มนี่แบบนี้นะคะ สำหรับรุ่นนี้นะลูกค้ามีด้วยกันทั้งหมดสามสีค่ะ มีสีขาว สีเทานะคะ แล้วก็สีบรอนซ์เงินนะคะ ถ้าสีขาวเนี่ยราคาจะถูกกว่าสีเทา เจ็ดพัน นะคะ อ่ะเดี๋ยวมาดูด้านหลัง สำหรับด้านท้ายรถนะคะ ตัวนี้จะมีกล้องมองภาพขณะถอยจอดด้วยนะลูกค้า นี่นะคะ กล้องจะ built-in กับตัวนี้ไปเลย เวลาเข้าเกียร์ถอยภาพขึ้นหน้าจอเลยนะคะ สำหรับสายแต่งนะลูกค้าเดี๋ยวเราจะติดเป็นตัวเหล็กค้ำหลบป้ายให้ด้วยนะคะแต่ถ้าสมมติลูกค้าไม่ได้เปลี่ยนล้อแม็กนะเราก็มีกันชนท้ายติดให้ด้วยนะคะลูกค้าสามารถที่จะเลือกได้เนาะ กระบะ liner ฟิล์มอุปกรณ์ตกแต่งชุดกันขโมยเรามีให้นะจัดเต็มให้ทุกคันนะคะอ่ะเดี๋ยวไปดูล้อแม็กเลยค่ะอันนี้จะเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะคะเบื้องต้นที่เราเอามาโชว์ไว้ที่โชว์รูมนะก็จะมีแม็กให้เลือกหลายลายค่ะลูกค้าเลือกได้ เลือกลายล้อแม็กได้ค่ะเลือกอุปกรณ์ชุดแต่งได้พวกครอบดุมน็อตนะคะครอบดิสเบรกเลือกสีได้ด้วยนะแล้วก็เราพร้อมโหลดจัดทรงให้นะคะพร้อมตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้ด้วยนะลูกค้า ใครชอบเตี้ยชอบไม่เตี้ยยังไงแจ้งได้นะคะแจ้งได้เลยอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านนี้บ้างค่ะมีให้เลือกหลายลาย นี่นะคะและยังไม่หมดเพียงเท่านี้เรามีแม็กอีกมากมายนะคะลูกค้าชอบแบบไหนก็คือสามารถที่จะเลือกได้เลยนะคะ อ่าสำหรับใครนะคะที่สนใจก็สามารถที่จะทัก inbox เข้ามาสอบถามมัดได้เลยนะคะหรือว่าโทรเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า สาม เก้า มัดประจำอยู่ที่โชว์รูมอีซูซุพระนครสาขาพหลโยธินนะคะก่อนจากกันไปวันนี้มัดฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้มัดด้วยสำหรับคลิปหน้ามัดจะมารีวิวรถรุ่นไหนฝากกดติดตามด้วยค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ